สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้าพี่น้อง หาแนวสู่กินมากินอีกแล้วพี่น้อง หัวฟูมาคือเก่า มื้อนี้มีหยังสู่กินวะติ โอ้ มื้อนี้มากับพ่อใหญ่แล้วมื้อนี้เด้อ พ่อใหญ่มานั่งร่วมโต๊ะนำเด้อจ้า
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม
จ้ะ อันแม่ใหญ่ณีมีหยังกินวะติ วันนี้ยำกุนเชียงเนาะพี่น้องเนาะ ยำกุนเชียงเบิ่ง นี่ แล้วก็มีผัดอะไรนะ พริกแกง
กะเพราครับ ปลาผัดพริกแกงกะเพราครับผม
แต่ว่าปลากรอบเด้อจ้ะ
ครับ
ปลากรอบ ปลาทอดกรอบผัดพริกแกงกะเพราเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็วันนี้ขอเป็นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นคนอีสานเด้อจ้ะ
ครับ
มากับพ่อใหญ่ ตักข้าวให้พ่อใหญ่ก่อนเด้อ
โอเค ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวลาวสิหาว่า อู้ย บ่ตักข้าวให้อันสามีกินเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ก็ตักข้าวเลยค่ะ โอ้ อันทัพพีนี่ ทัพพีใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดกะ อันขอไว้ก่อนเด้อจ้ะ หิวข้าวพี่น้อง มาตั้งเฮ็ดงานเด้อจ้ะ มา มาพี่น้อง ก่อนจะกินกะกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มากินผัดกะเพราอันปลากรอบนำกัน ผัดพริกแกงกะเพราปลากรอบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ยำกุนเชียง แม่ใหญ่ณีมากินกุนเชียงเด้อพี่น้องเด้อ ลุยเลยพี่ใหญ่ พ่อใหญ่
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เฮากะบ่มีช้อนกงช้อนกลางเนาะพี่น้อง เฮาอยู่แบบแฟมิลี่เนาะ
ครับ
แต่บักพริก ขอไว้ก่อนบักพริก นี่ พี่น้อง บักพริก ยังได้ก็ขอไว้ก่อนนะจ๊ะ กินยำๆ เนาะพี่น้องเนาะ อยากกินแต่โดนแล้วเด้อจ้ะ ยำกุนเชียง รสจัดจ้าน แซ่บ ปลากรอบพ่อใหญ่เป็นจั่งใดเนาะ
ลองดูครับ อร่อย ลองแล้วอร่อย เอา ขอบคุณครับ
พ่อใหญ่เราอยู่บ่ถึง
ครับ ขอบคุณครับ
อือหือ ปลากะย่างสวยเด้อพี่น้องเด้อ แต่มื้อนี้แม่ใหญ่ณีบ่ค่อยสวยเด้อจ้ะ แม่ใหญ่ณีไปงานกลับมา ปลาเฮาซื้อมาเป็นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อมาแบบเป็นชิ้นแบบบ่มีกระดูกครับผม
จ้ะ เวลาเฮามาทอดมาหยัง จั่งบ่ยากนำกระดูกเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่ใหญ่ณีเป็นคนย้านกระดูกปลา ก็เลยบ่ค่อยกินปลา แต่ว่าคันบ่มีกระดูก แต่แม่ใหญ่ณีก็มักเด้อจ้ะ โอ้ รสจัดจ้าน อื้อหือ วันนี้มากับพ่อใหญ่ ก็บ่เงียบเหงาแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อร่อยมาก ปลาก็อร่อย
อยาก กินง่าย ปลาไม่มีกระดูกมีแต่เนื้อเนื้อล้วนๆคลุก ไข่คลุกแป้งนิดหน่อยทอดกรอบๆโอ้โหครับร้อนๆ
กินง่ายอยู่ง่ายสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณครับ
เชียงก็เด็ดเด็ด ข้าวซองทัพพี่อยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่อยู่แล้วจ้ะ แซ่บเวอร์ แซ่บจริงๆ
กินง่ายอร่อยด้วยเนาะเนื้อนุ่มเลย
มันบ่มีก้าง
ก้าง ก้างก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าไปซื้อ มาแช่ไว้สักถุงสองถุงแล้ว ทำลาบก็อร่อยนะปลาเนี่ย
อือหือ
เห็นมันสิ
เมื่อวาน เมื่อวานแม่ยายเนี่ย ป่นไปเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานก็เอาไปป่น บักพริกนี่จั่งใดก็ควาวออกกัน ยังย่านอยู่เด้อจ้ะ โรควินบ่ทันได้หายดีเนาะพี่น้องเนาะ แฮ่งเผ็ดแฮ่งวินพี่น้อง <laughs> ก็เลยขอตัวแล้วจ้ะ
มันไม่เผ็ดแล้วออกหูออกเลย
แฮ่งวินไปหนาพี่น้อง แต่ก็ บ่เป็นบ่เผ็ดบ่เลยพี่น้องเผ็ดเด้อจ้ะ พ่อใหญ่
ครับ
อ่ะ
ไม่เป็นไรขอบคุณมาก
ตักเอาเด้อน่ะ
อืม
อยากจะเป็นลูกเขยใหม่แล้ว ลูกเขยใหม่บ่ได้กินข้าวเอ้ย
ชอบปลาผัดเลยเนี่ยอร่อย
เออ
ใส่เครื่องแกงนิดหน่อยเขาก็ตำพริกตำกระเทียมตำหอมเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งครับ ขัวใส่น้ำมันจักหน่อย ผัดแบบกะเพราอะครับแห้งๆน้ำคลุกคลิก
จะเป็นพริกแกง
ถ้าเป็นเครื่องแกงใส่เครื่องแกงเข้าไป ลางเที่ยเราซื้อปลามาบางที มาจากตู้ฟรีซเนาะมันบางทีก็สิอาจสิ แช่ไว้โดนแหน่จักหน่อยบางทีเราก็บ่รู้เนาะก็บางทีไปซื้อก็ไปซื้อเจอ เครื่องแกงพวกนี้มันก็สิดับกลิ่นปลากลิ่นหยังมัน
แต่ปลาเนี่ยเฮ็ดได้ทุกอย่าง
อืมอร่อย
เฮ็ดขนมเส้นก็ได้พี่น้องน้ำยาขนมจีนก็ได้
อืม
แซ่บคัก ขอข้าวอีกสักพี่หนึ่งพี่น้อง บ้านอิ่มเลยจ้ะ นั่นไง พ่อใหญ่คำไปละ แม่กินนั่น กินหลายบ่ได้ คำไปเลยจ้ะ
อร่อยก็กิน จากมาเหนื่อยๆก็เรื่องธรรมดากินเยอะ
จ้ะ มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว กินให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บๆนะพี่น้องนะ ปลากะเพรา เมนูนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง
ยิ่งปลาบ้านเฮาหลายๆเนาะ นี่คือบ้านเฮา
ปลากะเพราพริกแกง พ่อใหญ่ตักเยอะๆสิคะ
ครับ
ตักเยอะๆ
ตักเยอะเดี๋ยวกลัว แม่ใหญ่ณีไม่อิ่มอีก
อิ่ม ทำไมจะไม่อิ่มอิ่ม อันนี้คือห่วงนะจ๊ะพ่อใหญ่เลาห่วง เลาย้านบ่อิ่ม แซ่บแฮง ถ้วยข่อยคือตูดลงไปพุ้น เอ้า ยำกุนเชียงนี่ก็เปรี้ยวหวานเค็มเนาะพี่น้องเนาะ ได้สามรสแล้วจ้ะ กินกับข้าวต้มก็ได้นะพี่น้องเนาะ กินกับข้าวสวยก็ได้ ปลาเนี่ยกินง่าย
อร่อยด้วยเนี่ย
ก้างไม่มี วันนี้เวลา 17 นาฬิกา กินข้าว มีข้าวแลงแล้วจ้ะ มื้อนี้เลิกงานสวย เฮ็ดโอชั่วโมงหนึ่ง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ทำโอแล้วจ้ะ เพราะว่าเพื่อนร่วมงาน เขาบ่สามารถอยู่สวยได้ เพราะว่าไม่ฉีดวัคซีนเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ฉีดเลยเหรอ
คนที่ไม่ฉีดวัคซีนเขาไม่ให้อยู่ต่อ เขาห้ามหรือเขาอะไรก็ไม่รู้ของเขาแหละ แต่เขาบอกว่า คนไม่ฉีดวัคซีนเขาไม่ให้อยู่ต่อว่างั้นค่ะ
ไม่ฉีดเวลาไปทำอะไร ไปซื้อของซื้ออะไรก็ลำบากอีก ก็ตรวจก็มัน ไม่ฉีดก็เขาไล่หนีอีก ไม่ให้เข้าอีก
ลำบากแล้วจ้ะ
ซื้อของไปเจอร้านเขาตรวจนี่เสร็จเลย เข้าไม่ได้อีก
ตรวจทุกร้านพี่น้อง ในเยอรมันตรวจทุกร้านจ้ะ บ่มีบ่ตรวจเลยจ้ะ คือ หมายถึงว่า ตรวจทุกร้านนี่คือ พวกขายเสื้อผ้า พวกขายน้ำหอม พวกขาย แบบนี้ค่ะ แต่ว่า ซื้อกับข้าว ธรรมดาไม่ตรวจจ้ะ ตรวจหัวหน้าพาสปอร์ตเฮาพุ่นเด้อพี่น้อง ตรวจว่าชื่อกับอัน หน้าพาส ชื่อพาสปอร์ตกับชื่อไอ้
ฉีดยา
วัคซีน
วัคซีนตรงกันไหมอีก
ตรงกันไหมนะจ๊ะ พี่น้อง บ่แม่นค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ สลัดข้อยก็งาม กับข้าวข้อยก็แซ่บมื้อนี้พี่น้อง โอเคเด้อจ้าพี่น้อง จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่ใหญ่ณีก็มีของอร่อยๆมาให้กินเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่ณีแหน่เด้อจ้า จั่งใดก็ได้ให้แม่ใหญ่ณีมีกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จะได้หาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ จ้า แค่นี้ล่ะจ้า โชคดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม โชคดีสุผู้สุคนครับ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
จู๊ส